โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโยน เสียงโยนโยน ฟ้าฮ้องสั่งได้ละนาง มาบัดนี้ทวนความเก่าเท่าความหลัง เมืองขอวังแม่นไผหนอพาก่อไว้ ยังจำได้แน่บ่น้องเดละได้ โอ้ยน้อง โอ้ยละนาง มาบัดนี้ลืมแล้วบ่น้อท่านคนสำคัญ ลืมแล้วบ่คนพาสร้างพาก่อ เมืองขอวังให้ฮุ่งเลื่อมจนวันนี้นั่นแม่นไผ คนที่เฮ็ดสร้างไว้คือหลวงปู่มหาแปง พ่อกำนันผู้เสริมแฮงแม่นพ่อสาทางเมืองขอ คนบ้านปอที่เฮาปลื้มบ่เคยลืมทั้งสองท่าน ผู้นำหมู่ก่อปั้นพาสาวบ้านนั้นเปลี่ยนแปลง สู้กับความแห้งแล้งกักน้ำแกงด้วยคันดิน มีปูปลาได้หากินส่วนหนี้สินบ่คาค้าง บ่ต้องรอให้หลวงจ้าง ฝายห้วยหลวงพระบาง จนวันนี้มีอยู่ เป็นผลบุญของหลวงปู่ เป็นอู่น้ำอู่ข้าว พาเฮาได้อยู่สบาย บ่ต้องรอขึ้นป้าย เฮ็ดหน้าใหญ่ให้คนเห็น หลวงปู่เป็นคนคิด ร่วมจิตกับชาวบ้าน หันแรงใจเอามาปั้น เป็นแรงงานร่วมสานก่อ อาคารเรียนบ้านพักครู โรงเรียนวัดบ้านปอนั่นก็ย่อยกไว้ลูกหลานได้ใส่อ่านเขียน การศึกษาบ่ได้เฮียน ไหลเรียนไปสุดสายพุ้นแล้ว เปิดไปถึง ป.ปลายผู้ใส่ใจได้เรียนรู้ ทางภิกษุกับเณรน้อยก็พลอยดีได้บุญส่ง อานิสงส์ส่งให้ได้เรียนรู้ผู้สุคน เรียนจบ ม.เบื้องต้นได้เรียนต่อดอก ม.ปลาย จบในสายโรงเรียนวัด ลัดรับรองความรู้ บางเป็นครูมีสีสัน เป็นนายพัน เป็นนายจ่า เป็น ผอ. ทั้งพ่อค้ามีหน้าทั่วถิ่นฐาน นอกจากมวลหมู่นั้นก็สร้างก่อหลายประการเด้อแม่เด้อ โบสถ์วิหารกุฏิพระของศาลาก็มีไว้ วัดบ้านปอกะจนได้คนทางใดกะฮู้เรื่อง ชื่อเสียงดังกะดอนครขอได้สาลือ โอ้ โอ้ย จนมาฮอดสู่มือลูกหลาน จื่อนอจำโจทย์พู้นแล้ว หลวงปู่มองอนาคตได้งดงามดังใจตั้ง วางเป็นผังเมืองไว้ คนทั้งหลายได้ชมชื่น แนมบ่อนใดกะราบรื่น คือผืนฟ้าแผ่นสวรรค์ คิดเห็นเด้ คิดเห็นคราวก่อนนั้น หม่องเฮาอยู่นั่นเป็นดงพู้นแล้ว มีแต่พงไพรหนาล้วน ป่ายางแต่คราวกี้ ทางดีๆ บ่มีเสื่อม เที่ยวหากันมันยากยิ่ง บัดมีกิ่งขึ้นไว้จั่งพอได้พัฒนา นายอำเภอทั้งผู้ว่าจั่งหางบมาอุดหนุนพี่แล้ว ด้วยผลบุญบารมี ได้สิ่งดีเข้ามาใกล้ ตั้งกองทุนขึ้นมาไว้ เอากำไรให้ใช้จ่าย เก็บดอกผลเอาออกใช้พอได้พัฒนา มูลนิธิการศึกษา ค้อวังวิทยาคม พระคุณอุปถัมภ์นี่นั่นนา มีคุณค่ามหาศาล ลูกหลานทางค้อวังทิพย์ให้คิดถึงพระคุณไว้ ด้วยมีใจกุศลสร้างเดินตามทางบ่ย่อหย่อน ป้อนทุนเสริมเพิ่มเทื่อน้อย รวมไว้ให้ไต่ตาม สำนักปฏิบัติธรรม วัดป่าดอนโมงนั่นก็สร้างอีกซ้ำไว้เป็นที่กรรมฐานเด้อแม่เด้อ องค์ประธานหลวงพ่อโตสง่าผู้อยู่ทางนี้ ศรัทธามีของชาวบ้านรวมผลทานนั้นสร้างก่อ ศาลหลักเมือง ทางค้อวังสิพบพ้อคันไผได้ดอกผ่านมา วัดป่าลำดวนนั่นนา สร้างในป่าดงลำดวน เป็นที่ส่วนปลายหัวนาอุทิศมาจากชาวบ้าน ความดีมีอีกหลายด้าน ทางโรงพยาบาลเอาใจใส่ ทอดผ้าป่าหาเครื่องมือแพทย์ซื้อไว้คนไข้ดอกปิ่นปัว สอนญาติโยมให้ฮู้ดีและชั่ว ฮู้กันทั่วหัวละแข้งเด้อแม่เด้อ หลวงปู่แป้งผู้นำพาพัฒนาทางเมืองบ้าน อย่าสิลืมพระคุณท่านคนสำคัญพาสร้างก่อ นางเอ้ยนาง หลวงปู่วัง หลวงปู่แป้ง พ่อกำนันสายคิดพ้อ คนเมืองคอม อย่าสิลืมเด้อลูกหลานเฮาเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยลันนา